มึงไงมึงไงเอาอีกแล้วบ่
ว่าท่านเมียนตีเลยว่าท่านเมียนตีเลยครับ
บ่ โอ้ยใส่กระซังก่อนสันโอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปแล้ว โอ้ยก่อนสันโอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ย
เอาไปโลด
มาติดติด
เอาให้ถือใจเด้อ
จ้า
ทีมงานเฮาเจอของแท้แล้วครับ มาเบาบอนายพล จังกึ่งเลย
ตีขิงก็บ่ได้ ว่าแฮ
แกฟักแล้วเรียบร้อย
ให้จวดดิแซมพี่น้องมา
ทอดไข่นี่ต้องจวดด้วยเนาะ
อยากปลาดุก กับตับสมทั่ว
เออ
อืม
ครับผมพี่น้องครับ
ปลาดุกกับมันปลาดุกเนาะ
บอกนี่ละอยู่กันอยู่นี่ละสมรักษาอยู่นี่ละ บอกไม่เด้อบอกดีๆไงบอก เออนั่งดีๆตะหมอบตอบขา อืม
เออ หยิบยังไงเลย
มันจะเป็นไงแห้งไหลเลยสิเมาเลยสิจับป้าให้บ่ได้
มา
เอาพอดีพองามละ
สาธุเจ้าที่เจ้าฐานเอ้ย เจ้าป่าเจ้าน้อง
ให้เจ้าหน้า
เจ้าให้เจ้าหน้ามื้อนี้ลูกหลานมาตึกป่าเมาสะไว้ มือแรกนั่นบ่ ผ่านเด้อมื้อนี้เสียงสนอยู่หม้องใดก็ให้ออกมา
บ่
ตอนใส่แหตอนใส่กระซังเนาะ
แม่นครับ
สาธุ
ขันบ่มีก็เอิ้นมา
พอได้เมื่อบาน
ขันบ่มีก็ต้องมี
โอ้มีก็ต้องมี
เออ ขันบ่มีบ่ได้
โอเค อ่า
มันสิขาดทุน
มันสิขาดทุน
ครับผมโอเคครับ
เป็นจังไดโอเค
เมา เมารถ บ่ต้องกินเหล้าดอกซั่นโอ้ยเอาแล้วดอกแกเมารถครับผมตอบคอมเมนต์นั่นแหละครีเอเตอร์ใหญ่ ตอบตอบคอมเมนต์อ่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาไปเยี่ยมบ้านเขาที่เนาะ
เราก็เป็นพยาบาลพี่น้อง
เมาเลยบ้าน
เมาเสยเลย
โอ้คัก
แหบ่มีดอกแหอยู่เฮือน
บอนบ่บอนบ่
บ่อนบ่อนบ่อน
อันนี้
เอาขึ้นไปขอไว้ในเร็ว
ค่อยบ่ได้สัวเลย
วันที่สองนะครับวันนี้ครับ
โอ้ยเขาบูเจ้าเจ้าเฮ็ด เดี๋ยวไปขวดไปหยังก็ตามเด้อนี่นี่นี่มูเจ้า
นั่น ลงมีดอีกแล้ว
ลงใช่ไหมแล้ว
โอ้ยบางคนนี่เขามาเยื่องเด้อมาเยื่องน่ะเยื่องนี่เด้อ
เอาครับวันที่สองครับผม
ตามเงินฟ้าเอิ้นลุง นั่นขึ้นอีกแล้ว แตกบ่ บ่อยากถึงอีซ้ำไดนี่ เออแต่ว่าสูสีกับมันบอด มันห่าง
อยู่บ่เน็กตีนก่อนเน็กตีนก่อน
เมียตีก่อนเถอะว่ามันอยู่นี่
ฮะ เออ
อยู่ปะ
อยู่อยู่ทางนั้นเน็กตีนแล้วเน็กตีนก่อน ทางนี้เน็กไว้แล้วอู้น่ะ
ข่อยบ่ได้สู้พอตัวเลย
อู้ไปแล้วไปแล้ว
มีแต่ข่อยเผาให้หมู่เจ้าว่าด่างก็บ่ได้ ลือ
ปะคอ
นั่นว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นผัก
โอ้มันเป็นพักอยู่ตรงนี้
ผักเอาง่ายๆบอกว่าตัวนี้นี่ก็เลิกพี่พ่นเนาะฉันอย่าไปเอิ้นป๋า
เลียนเร็วครับโอ้
บ่เล่นปลาหรอกเอ็นที่พ่นนั่นล่ะ
เออเอิ้นพี่พ่นนี่ว่าลูกพ่นนี่ข่อยดีใจจะไปเอิ้นป๋าว่าข่อยว่าข่อยใหญ่
โอ้โห ไอช่อน
ข่อยคนขี้ไล่ดอก
ไอช่อนน้อย
ถ้าข่อยแต่งโต้มันที่โกกลัวข่อยหุ่นเด้ มันเพี้ย
นี่ครับเรามาบ่อท่านนายพลนะครับนี่
บ่คือบ่เป็น
นี่
เลยสองเลย
สองตัวเลยครับท่านนายพลครับ
รับทราบ เดี๋ยวแต่มูเจ้าเลี้ยวข่อยบอกให้มูเจ้าตัว
ครับผม
มันเราเรียนไหนนี่ไงจนหัวงอกกันเลย
สารนายพลทำเงินไหนอยู่เลย สี่พันกว่ากับสามหมื่นเตือน
เออ ลอยฟังได้นี่
ได้อยู่ห้าสิบห้าเซนนั่นนี่
ใครดื้อข่อยบ่เคยดื้อจักเทื่อแต่เกิดมา คิดว่าข่อยหวังคนนี้มาตลอดถ้าเขาบ่สร้างมันนี่ดอก มาว่าพี่น้องคิดว่าเขาไปหน้าอยู่เนาะเขาจะไปข้างในก่อนว่า
เอาหมองต้อนี่วะ
อันนี้ก็นะ
ก็ความกลางเลย
เอาแล้วแต่มึงเจ้าแล้วพันอะไรก็เอาไปโลด
ที่มาติดติด
เอาให้ถือใจเด้อ เชื่อดาบ้านะคน
ตัวนี้เตะไปตรงหนึ่ง
เอา
มันต่ำแห้งอยู่
เอาเอาเอามาจากขวานหน่อยดิมันสิเหลี่ยมแหขาด สูตรสูตรอันมา
คอนอยู่ตรงคนนี้หรอ
นี่เดี๋ยวขวานอยู่นี่
เอาไปทางไหนเอามาทางผมบ่
เออไป
ไม่คนละ
สูตรมาสูตรมา สูตรสี่มา อู้ขึ้นมาแค่นี้
บ่
อยู่ข้างหลังไอ้ตีไหม
บ่
ว่า
ต้องหนอกแค่แล้ว
เสียงปุ๊บมันน่ะมาเมื่อกี้น่ะมา
อืม บุ๊บ
อ้าว
หนอกหนอกแค่
พี่น้องเฮ
โอ้โอ้ยขึ้นไปหาลุงแม่ไปทางลุงแม่พอดี โอ้โอ้ยโอ้ย ว่าหยังวะ
ตรงนี้บ่
โอ้ตัวใหญ่ นั่นไปหาลุงแม่ ลงไปพักลงไปพักพี่พี่
ดำหำข่อยเด้อเอาลง ดำหำข่อยเด้อ เอาเอาเอา เอาเอา ได้บ่บักกิโล ได้ก็สบายใจแล้ว ไงบ่
เฮ้ย ไม่สิ
สบายสบายใจแล้ว
สบายใจ
เออ
ไม่สิสู้คนได้บ่
นั่น
นี่
นั่นเออนั่นละตัวนี้ละนั่นละต้องหาดีๆยังวะ
ของของ เดี๋ยวของยังบุ
นั่น
ว่ามันต่อบ่
ว่ามันเรียนเร็วเลย
อย่า อย่าลุดเด้อถ้าลุดนี่กูถึกหายแท้
ไม่
<laughs> ยันดื้ออยู่ ว่านว่านนี่เพิ่นสิมาคุ้มจับมันคนคนสุกหนีตัว ฝีมือมาถึง
งมเลยวะ
กระทั่งไงเนี่ย
ไหวว่าได้ซื้อหรือ
ฝีมือมาถึงจะมาสู้
ตีนตีนน้ำต่ำๆมันลงมา
นั่น
ให้ล่ะป้องแห
มันพันไว้พอดีแต่ ตัวนี้ละบ่อน อยู่อยู่ตัว ยังอีกตัวนึงบักซ้ำหัว ทบเข่า เอ็กซ์ลีอยู่ไสละ บักซ้ำทบเข่าก็ดีได้
ทีมงานเฮาเจอของแท้แล้วครับ มาเบาบอนายพล จังกึ่งเลย
ตีขิงก็บ่ได้ เว้าแห้งก็บ่ได้
บ่แห้งก็บ่ได้ เนี่ยเคยวานบ่หันเองคือจังเอาขึ้นไว้
โอ้เฮหมานเขาว่านห่าวเนาะ
โอ้หาวบ่เอ้ยจังกึ่งเลย
คนหมานเลยว่านห่าวได้รุดเด้อ
มือดอก
เออเจ๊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  สามสองหนึ่ง จวด เอา
บัวนายพล อาป้าเขาเอาบ่
อุ้ยตกตกหัว
ป้ายืนเลาะบวกนั่นละวันเลาะดัง ส่งเลิกๆไง
แกเฮา วันแหครับ
โอ้
โอเค
โอ้อยู่เลยเนาะถือป้าใต้
มาตายอยู่เลย
อยู่เลย
ว่านเมื่อกี้ว่าไดครับผมพี่น้อง ได้ป้าสิดีได้เนาะ มาว่านต่อไป มองนี้ว่านนี่ก้วมต่อนะครับสองต่อ ทางถักแกก็ได้ไปสองตัวเนาะถักแกเนาะ ว่านนั่นโอเค ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้
บ้านนี่ก็ได้ซ้อละ บ่ได้ปิ้งก็ตำบักทั่วก็เอานะ สี่หาต้น
ลุงแบ่งนี่จับปลามือหนึ่งเลยนะครับผมพี่น้องครับเรื่องจับปลานี่
มือเดียว จับมือปลามือเดียว
<laughs> เดี๋ยวดุนไปเรื่อยนะครับผมพี่น้องครับมือนี้เฮา มาวันที่สองแล้ว
เริ่มที่หมันนะครับ
เริ่มจะมาแล้ววันนี้
เริ่มที่มาแล้ว
ใหญ่บ่
บักไงดี
บักทบเข้าหรือเปล่า
เออ
เอ้ามันไปแอบอยู่ตื้นๆน่ะนะ
อือ
ออกเสย
ออกเสย
ห่วย
โอ้ย
ดูแล้วว่ายังเหลือ
แลนลวงเลย
เราต้องเอาให้ได้
ตาย
ไงปั้นไหน
อุ้ยซ้ำแข็ง
ทบเขาเลย เฮ้ยทบเขาไงกว่าแข่งเลย
บ่หางมัน
หางมันโอ้โอเคดูแล้ววันยังเหลือจัดไป
เออ โอ้ย แลนลงไปบวง
นี่ว่าเห็นอยู่ค่ำ
แลนลวงเลยบ่ได้เน็ก
แลน
เออไงตีเห็นอยู่ว่าท่าน
ตีนเลย
เห็นอยู่เลือด
นี่คือไพ่ขึ้นยังท่าน เอาแล้วครับผมพี่น้องครับมีลุ้นมีลุ้น
นี่นี่นี่แล้วนี่
อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
แล้วมาอยู่จังซี่ตัวนี้
อืมอยู่ มันมาอยู่แบบที่บ่คาดคิดเนาะว่า มัน มันสิว่ามนุษย์งูเนาะสิว่า
เอาเอาเอานี่มันนี่กระแทกมัน ใส่น้ำนี่ครับ
ถ้า ถ้าแกเราได้แล้วครับ
มันอยู่
โอ้ยนี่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 แม่นี่นี่นี่
โอ้โอ้โอ้บักไงบักไง
เออนี่
เอาอีกแล้วบ่
ว่าท่านได้มีอันตีเลยว่าท่านได้มีอันตีเลยครับ
บ่ โอ้เอาใส่กระซังก่อนท่านโอ้นั่นไปแล้วโอ้ยโอ้เส้น
ได้
โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย
ออกซ้ำ
ออกบ่ออกที่เลยออก
ออก
อยู่ข้างในหูแล้ว
ออกเหขาดออก
เฮ้ยบ่แม่นคนละโต้บ่
บ่หูยานนี่แล้ว
โมเมนโตมันออกแหผมไปสู้นบ่
หัวอยู่ข้างในแหเลยเจ้า
บ่
กันถอยอยู่ในแหเลย
โตโตโตมันโดดไหม
โอ้ย
ตัวตัวโดดมันออกให้แหนี่มันขาดที่มันเลย
จังหวะเลยเด้อแต่ว่าเฮา
มันออกแห
คน
ค้ำถึงในแหเลย
คือมันไปจากพี่
คนละโต้มั้ง
เออนั่นละ เนี่ยคนละตัว
คนละโต้มั้งภาวนาให้เป็นคนละโต้
พ่อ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 จวดจวดเนาะไฟเนาะ
เออผมก็เนี่ยมาเพราะว่าไฟไฟจวดๆอยู่
ขับลูกลูกลูกด้วยหลดหู
นี่มันเหขาดมันสวนสัตว์อะไรดิ สัตว์อะไรเหขาด
นี่มันมาสัตว์อยู่หมองโขกหินนี่
อยู่หมองหัน
อืม
หิน
นี่มันขึ้นอยู่หมองโขกหิน
ซ้ำหมดเลยตี โอ้ยแหขาด ออก
สงสัยแต่แต่พญายข้ามถึงนี่แหได้เนาะ
ปองเทือง นี่ดินี่นี่นี่เห็นว่าแหขาดนี่
ถึงในแหในแห
ตัวซ้ำนี่แล้วบ้างฮะ
ป่ะ
นี่นี่เห็นว่าแหขาดนะ
ออกแหก็ได้
เฮ้ย
ขาดปองไงคุณ
โอ้ยแม่น่า
มันสัดขึ้นนี่นะ เกล็ดแดงเลยนะเกล็ดแดงเลย
โอ้เอาละเอาละลุงแม่งมันเหลือเด้อมันสงสัยมันไปอยู่ในตอแล้ว จัดไป
โอ้ย มันคนละโต้ที่สั่น
โต
กับโต้ก็ออกแห
คนละโตคนละโต
ลงไปนี่
ตัวนี้ออกจากแหพญายตีป่ะ เออมันอยู่ในแหแล้วค่ำอยู่ในแห
นี่แหข้ามันหาขวกไว้หมด
ออกแล้วไปแล้วตัวนั้นแหละ
หางขวกเลยวะ
ขวกเลย
มันจีเฮียดิ
โอ้ย
หางขวกเลย
ป้าเพิ่นมาลีอยู่นี้ เก็บจนหลอน
นี่ว่าแต่บักใหญ่
โอ้นี่เด้ใหญ่อยู่
โอ้
ใหญ่อยู่ซ้ำนี่ถือเบ็ดนี่โอ้โหด้วย
โอ้โยกปั้นยังไงล่ะนี่รุ่นนี้
นี่เห็นว่าถือเบ็ดนี่มันโอ้อยู่อยู่นั่น
นั่น ไปครับผมลุ้นกันไปว่าเฮาสีใดตัวใหญ่บ่เด้อพี่น้องอันนี้ นี่ละมันอยู่นี่ละ
มันออกแล้วบ่
เร็ว
โอ้ไตเลย
ลงมาหาผมเร็วโอ้ย
ไตไตเลย
โอ้ย
ไต
ลงมาหาผมเร็ว
โอ้ เนี่ยว่าคนบ่เห็นด้วย
ลงลงมันลงมาพี่เร็วเด้อลุง
เอาเลยต้องใจเลย
ตั้งที่ตึกเลยลงมาหาผมเลย
เมียนที่นี้ดีกว่า
ขาด
อู้จวดลงมาเลยเว้ย
มาดูตัวนี้แม่เอ้ยยังดินเรียนอยู่ที่เราอยู่เอาเนี่ย
มา
เอาเนี่ยจะได้ติดเนี่ย
เต้นบ่ลุงแม่ง ปานางครับผมตอนลุงสู้เนี่ยมันแลนมาตั้มขาผมตึกเลย
อืม แกน
ลง คนละตัวป่ะ โอ้พี่พี่พี่อุ้ยมันต้องหำกันเลยวะ
ไปบ่เดี๋ยว
ลุงลงไปใต้เดี๋ยวลุง เมื่อกี้ตั้มหำผมเลย งามขาเลยงามขานี่ลงลงไปหันลงไปหันละ ห่วยมือประการมาเด้อนี่
นั่นนั่นนั่นสู้เลยสู้เลยไปเลยไปเลย
นั่น นั่นนั่นนั่น
สู้สู้ป้ายหางไปดูอุ้ยต้นป้ายนี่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 ป้ายป้ายเป๋ป่ะ ไม่ติด ป้ายเป๋
โอ้พี่พี่ลงไปหาลุงแล้ว
เห็นมั้ย นี่ป้าป้าเป๋
บัวบัวเลยเมื่อกี้
นี่ป้าเป๋ นี่ตัวนึงอยู่นี่เกี่ยวไว้อยู่นี่
อยู่บ่เอาตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อน
ไปเลยไปเลย
ขันขันมือบ่ถึงปล่อยเด้อสิไปเอาเอง
พระเอกคือทำการแสดง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากหีก่อนโอ้หีก่อน
ว้าว
ข้าหีข้าหิน เฮ้ยทำอะไรกูถือไข่แต่เด้อป้าตัวนี้
ใช้เพจเขียวกันเลยนะครับด้วยได้เขียวกันเลยครับ
สัวสิหามันพอเลยอย่าเฮ็ดเหรียญเด้อ
กดดันแห้งว่าเดือดจะพอแล้ว
อย่าเฮ็ดเหรียญเด้ออย่าเฮ็ดเหรียญเด้อ
เออ
เออนั่น
เออ
นั่น
เอาใส่ถุงเขียวกันเลยครับ
ถุงเขียวเนาะ
สงเขียวโอ้ยเลือดออกเบิดแล้วนั่นโอ้ย
กระยามันหลุดเนาะ
บ่
อันนี้นี่เอาแต่ตีน
โอ้ย
อืม ปลายตีน เออแล้วในปลายตีน ก็คอเห็นป่ะ นะในต้มเออนะ อีกตัวนึง
ยังอีกหลายตัวอยู่
อีกหลายตัวอยู่
เพิ่นเริ่มงัดออกมาให้แล้วล่ะ
ปิดบ่ครับ
พี่ครับผม
ว่าแต่สิบ่ทันทัน
โอเคขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เออ นี่ นับตัวให้เมืองใดเลยครับ วันที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวปลาคอใหญ่สี่ตัว
พันหนึ่งเลย
สี่ตัวอยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่อีกครับผม หมกใหญ่อยู่นี่ก็มี โอ้ยจกหยางเนาะโอ้ หาเนี่ยอะไร เบิดนี้ ขายได้ยี่ดอกห้าร้อย
วันสองพัน
หมู่บ้านสองพัน
โอ้
โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวขอเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับผม
ดีก็บ่มา
เนียน
<laughs>
บ่มากกับบ่ได้ป้าเด้
บ่ได้แล้วเนาะ
โอเคครับผมพี่น้องครับหนึ่งเข้าไว้แล้วนะครับผมพี่น้อง ทางนี้ครับแกเขากับคั่วป้านะครับ มื้อนี้กาว่าเฮ็ดเมนูหยังไงครับ
นี่เขาย่างปลาดุก
ย่างปลาดุก
อืม
ตำบักถั่วเนาะ
ย่างปลาดุกตำบักถั่ว
ก้อยปลาขาวอีกแล้วครับ
อืม
ลุงแบงค์ได้อะไรมาครับ
ไม่เศร้า ไม่เศร้า
ได้ไม่เศร้ามา
ครับ
บรรยากาศกลางทุ่งอีกแล้วครับผม ปล่อยตัว
เอา ตัวไหนให้ไหม ครับไปหน่อย ครับก่อนเลยหน่อย
ครับ ให้ออกมาล่าเริงหน่อยเนาะ
มันมันอัดอั้นมานานมันว่า
มันเปียกน้ำมาดน
มันอัดอั้นมานาน
ถ้าเข้าสุกแล้วเขาเฮ็ดจังไดนี่
ก็ปิ้งปลาแล้วครับ ว่าใส่หมอหนึ่งเลย โอ้ยหมอหนึ่งบ่ล่ะเขาสุกแล้วก็ใส่กล่องที่ครับ ก็สิปิ้ง
สุกไว้อยู่เด้อเนาะ
โอ้ข้างใส่ไฟเนาะ ข้างใส่ไฟก็สิสุกวันนี้เสนอเมนู ย่างปลาดุก ก้อยปลานิล กินกับตำบักถั่ว ปิ้งปลาดุกเสียบๆกันนะ มันก็จับยากจับซ่าแท้
เดี๋ยวบ่คอใหญ่ห้องจังเนาะ
ครับ
หมูแดงเฮามักคั่นอย่างนี้ครับ แต่แก้ฟักแล้วเรียบร้อย หมูแดงสมจากธรรมชาตินะ มาคั่นไว้จังซี่ก่อน ให้น้ำมันออกจังซี่เลย อืม ผู้ใดบ่มักของดิบอย่าไปหากินได้อพี่น้องเด้อมันบ่ดี กินกับเรานี่ยังแต่บ่ดี มันเสียสุขภาพต่อ
กินหน่อยแซ่บหน่อยหลายแซ่บหลาย
กิน กินหน่อยเสียบหน่อยกินหลายเสียบหลายลุงแหวงว่า <laughs> มันบ่ดีเด้กินกับเรานี่มันเปลืองเหล้านี่พี่น้องนะโอเคครับผม <laughs> ขอมักไว้ก่อนจักสองชั่วโมง
เออก็มาคนเดียว บ้านมาสอง
เพิ่นทำงานเด้ผมทำงานมา
นี่ก็จำเป็นโอ้ยก็คือ มันต้องลูกมันตะเกตต้องลูกเลยเนาะ
นี่บักเฟืองครับบักเฟือง
มันต้องเหลือง
ครับบักเฟืองครับมี
มันเฟืองทางไหน
บักเฟืองกับผักโรเล็กไปเนี่ยใหญ่
โอ้มันต้องเล็กผักผักต้องเล็กไป
พอเล็กไปกับบักเฟือง โอ้ยก็ผมคนบ้านเป้าตัวยังวะ
นะ
ก็อ้ายผมไอ้หมอนี่
บ่ คือคือกันอยู่กับอีปุ๋ย
ไอ้หมอ นามสกุลพึงใจนั่น
นั่นละนายจะคุณพึงใจ
ก็อ้ายผมตัว
มัน บ่แม่นนั่น ละ ลูกนี่คือกันกับอันอีปุ๋ย นี่คือกันกับลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นก็นาจังซี่แหละ มันเอาคนมันเนียมนะเอาผัวมันเนียม เอาอันเอาเอาบักอันเอาเอาหยังเอามึงบ่เอาหยัง มันเฮ็ดงานดีต่อไถนาดี
เสร็จแล้วครับ ตำหมกทั่ว
อืม
กินกับอ่าปลาดุก ย่าง
ให้จวดดิแซ่บ
อืม
เอาพี่น้องมา
ทอดไข่นี่ต้องจวดด้วยเนาะ
อยากปลาดุก กับตับสมถั่ว
<laughs> เออ
อืม
ครับผมพี่น้องครับ
ปลาดุกกับมันปลาดุกเนาะ เนื้อแน่นนี่มันปลาดุกอ่ะ อืม
อืมต้องบีบีอย่างสีก่อนครับ
ไปป้ากระแสบ
อืม
โอ้ปลาดุก
แซ่บแฮะ
ปลาดุกกันหยาบ
โอ้ยนี่แหละ ปลาดุกมันเนาะ อืมปลาดุกเนื้อแน่นนี่เลย อืมกับตำสม ถือกันดีเป็นยังไง ตำสมตำเนี่ยในกระแสเลย ตำถุ่มสองถุ่มกระแสเลยตำ
อืมก้อยปลาเข้มหน่อยเนาะ เข้มเกลือเสือเลย
กินแล้วเขาแซ่บพอดี ยังได้ซิมหรอวะ
อืมนะครับผม
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนละ ยายแคท ข้าวเด้อก้อยป้าน กินเป็นบ่เจ้า
มีคนถามหาใส่ว่าปลาดุก
นี่อืม มันก็น่าจะบาดปิ้งปลาดุก เอาพี่น้องมา ม้วนลงไป
ทำไม
แซ่บไหม สุดยอด
ต้นต้นที่ขาวอ่ะ
ใกล้แล้ว
หืม
อืม
ข้าว
เป็นต้นที่ขาวอ่ะ
อืม
อืม
ข้าวเอาลิ้นแล้ว
เนาะ การกินต้นใหญ่กว่านี้นี่
เออซิมตัวใหญ่ก่อน
โอ้พันบ่ยิบต้นหอยต้นหอย
ตัวหน่อยไว้ก่อน
โอ้ พันบ่ยิบต้น
ต้องแซ่บเบิ้ลละ
กินหางมันก่อนกินหางมันก่อน
กินหางก่อนเหรอ ชิมมือเลยครับเนี่ย
ซิมเลยซิมซิ
หวาน
โอ
มซิมซิม
งามกินเก่ง
้ยกินเลยชิมมือเนี่ย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเขาเลยจับได้
แม่นบ่
ชิมมือเนี่ยครับ
เมียนโนเมียน
โอ้ย
มีหลักฐานบ่
จับไป ลองไหมพี่น้องไหม ครับตำสมถือกันเป็นอย่างแล้ว เดี๋ยวกินมันนอกเขาแหละ
เดี๋ยวเกลี่ยข้าวก่อน
ข้าวเบียร์ก่อนเหรอ
เอาเบียร์ก่อนเอาเบียร์ก่อน
เกลี่ยข้าวก่อน
อืม
ว่า
ทำท่าอะไรเลย
ใครมาจ้ะ
ไอ้ล่ะ
โอ้
เบียร์
อืม โอ้ยตัวกันเด้อ
โอ้ มาพี่น้องมาทุกคนนะ เอฟ ซี อืม
ครับ
อืม ต้มมันจ้ำต้มสิขายดีกว่าก่อยอ่ะมัน จ้ำต้มสิขายดีกว่าเนี่ย ก่อยกระแสพวกก่อย เห็นหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
พอดีนะครับ
อืม
สามอย่าง
ครับเฮ้ย
ก็บอกแล้วตัวก่อนสิลง ตำบักทั่วกับก้อยปลาก้อนก้อยตำบักทั่วกับอัน
ว่า
ปีกมาดู
ปิ้งปลาดุก
อืม
เมนูหลัก อันก้อยปลานั่น เมนเมนูคือคือท่านซื่อเอง
แต่ว่ากระแสเพื่อเก่าเลย
อืมเพิ่นเห็นป้าที่ล่ะ
โมเมนต์โมเมนต์ เมนูก้อยปลาเป็นเมนูหลักบ่
โอ้
เมนูหลักอยู่แล้ว
เมนูประจำ
บ่บ่อยู่ บ่ได้อยู่ในเมนูมื้อนี้นะ
อืม
แต่เพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นจับปลาขาวกับปลานิ่นได้เพิ่นบอกว่าก้อยก้อยก้อยบ่
เมนเมนู
ยังกลับขึ้นมาคือเก่าอยู่
เมนูทีมงานนี่
ทิมบ่ได้เลย
อืม
นอนบ่
กินทงจริงเงียบใช่ไหมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทงทงให้ทงให้เอาเงียบสิละ
หมอลำหมอลำบ่มา
อืม
เจ้าของหน้าไปใส่บุญ
มันมันมีมารับเนี่ย
ว่ามันจะกมาให้บ่
บ่มาแล้ว
นั่งอยู่
เขานอนแล้ว
เมา
มันจะตามหาหน้าไป อยู่นี้แล้วสิบัดนี้
อืม
บอกพี่น้อยอยู่แบบ แต่มันหรอก
กินอยู่นั่นกินบ่แซ่บเลย แบบนี้นะ นี่เบี้ยเขาแม่ลูกตีแน่ อืม
อืมอืม เจ๊พ่อแล้ว
ว่าหรอ
อืมเจ๊พ่อแล้ว อืม
บ่แล้ว
ไอ้นี่มาตีแล้วพ่อแล้ว
ไม่ฟื้น
ถึงแล้วครับ
โอเคครับผมมาถึงสำนักงานเป็นที่เรียบร้อย เราจะมาทำการ
ตกพูด
แบ่งปลากันนะครับ
ทำไมมันถึงลำบากแท้ตกพูดปลานี่
โอ้ทิ้งกับดักลงเหมือนคนว่ามีแหงเลย
แต่ของตัว โอ้ ตายไหมครับ
บ่เหลือครับ
หวยมันหลายจน เราป้า ไอ้พ่นมาหลายจังวะ
ก็สิสั่งผู้พันมาหาได้บัดนี้ นายพล
ปลาลายเพิ่มหลายแท้
มาหลายแท้ไป โอ้ย
จัดไป
เอ๊ะจังไดล่ะมัน
เลี้ยงหิวกันจังทีนะ
อืมนั่นน่ะ
เออคู่กันอยู่ตัว
เออพอดี อัน ลูกตีเราโดนๆไปน้ำเทียนหนึ่งให้เราซะเนาะ
เออให้เราซะ
เออเราไปโหลด
นี่
นี่
เอาให้เรา
ใส่ผิด
ใส่เพี้ยกันโอ้ยโอ้ขอโทษขอโทษ
นี่คือการฟันปลาเขาครับจับปลาขึ้นมาเลี้ยงโต้สม่ำเสมอกันแล้วเขาก็จับใส่ มีจักพูดเขาก็เอามาเลี้ยงกันแล้วก็จับใส่นะครับทีละพูดทีละพูดนะครับ
สมส่วนกัน
ขี่ข้างขั้วยังเสียวอยู่
อ๋อจะไปฝากพี่น้องอยู่มันนี่
เด็ดออกมาจากไสล่ะ
โอเคนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันที่สองของเรา
อย่าเลย
ดึงตัวขึ้นมาดิดึงตัวเขียวขึ้นเลยเออ
แต่อันมือแรกนั่นสองคนเบาโอโมกับเบา
มาแกง
บ่แข็งเนาะ
ครับ
มือนั่น
เขาก็ให้เพิ่นไปหลายอยู่
มือแรกที่ปั้นป้ากันไปนั่นก็ให้เพิ่นหลายไปเนาะ
ให้เพิ่นหลายให้เพิ่นหลายกว่า
เพราะว่ามือสองเพิ่นบ่ได้มานำ
เพิ่นบ่ได้มา
นี่ครับ ตัวใดใหญ่ก็ยัดให้เพิ่นอยู่มื้อวาน
เออยัดให้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มามามาบ่บ่ได้มานำมื้อนี้นะ
ใช่ตรงนี้นะหูอยู่ข้างกัน เออ
แต่มื้อนี้ก็ถือว่า ซำในราคา ห้าร้อยได้บ่ฮึ
นี่บ่
แม่นครับ
ได้ไหม
เออคันห้าร้อยเขาไปขายเบิดนี่ก็ได้อยู่ห้าร้อย
แต่ กั้นเมาเนาะ
ครับ
กั้นเมาเนี่ยปลามันอยู่ในน้ำเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามันสิน้อยๆหลายๆนะ
ผมมีหนาว
ก็เป็นจังซี่ละ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปกับบรรยากาศกำลังตกพูดกันนี่แหละครับมื้อนี้พูดบ่ใหญ่เนาะตะแกเนาะ
พูดไม่ใหญ่ครับแต่ว่าพูดมาตรฐานอยู่
วันนี้พูด พูดไม่ใหญ่แต่ว่าพูดมาตรฐาน
พูดไม่ใหญ่แต่ว่าพูดพูดมาตรฐานอยู่
โอเคครับผม
พูดดีดิ
<laughs>
มันพูดดี